สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้กุหลาบในกระถางพากันบานเยอะเลย แล้วก็อากาศเย็นสบายก็นึกอยากทำคลิปพาชมกุหลาบประจำวันนะคะ ช่วงนี้แบบมันสดชื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือเบเวอรี่ อันนี้ไม่รู้ชื่อนะคะ เป็นกุหลาบที่ซื้อมาจากร้านแถวบ้าน เนี่ยลมแรงดูสิคะกระถางล้ม อันนี้คือกาเบียนโอ๊กค่ะ หอมนะคะ กาเบียนโอ๊ก นี่เป็น เป็นต้นที่เพื่อนให้มาค่ะ เพิ่ง เพิ่งได้มาใหม่ๆ เอ่อ ดอกรอบแรกจากร้านนี่เด็ดทิ้งไปแล้ว อันนี้เป็นดอกรอบที่สอง ไม่รู้กาเบียนโอ๊กนี่ได้ดอกใหญ่ไหมนะคะ อันนี้เล็ก ดอกเล็ก แต่หอมมากค่ะ นี่คืออะไรเอ่ย นี่คือโรซาลีนนะคะ หน้าหนาวนี่ดีจังเลยค่ะ กุหลาบฟอร์มดอกสวยมาก ถึงแม้ใบจะไม่สวยนะคะ ไม่รู้โดนอะไร ใบเป็นแบบนี้ค่ะ นี้ชาลัว ชาลัวก็ได้มาต้นเล็กๆนะคะ มีสองต้นค่ะ นี่ค่ะต้นเล็กๆ ได้มาจากร้านแถวบ้านเนี่ยค่ะ อันนี้ของน้องป้ายหายนะคะ ไม่รู้ชื่ออะไร ดูสิคะ ก้าน ก้านแข็งแรงมาก ดอกก็ใหญ่แข็งแรง เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จจะตัดเอาไปปักแจกันนะคะ ตัวนี้คือน้องไก่ คาอิ เค เอ ไอ เราก็เลี้ยงฟอร์มไม่เก่งนะคะ มันเก้งก้างกันไปหมด นู่น กุหลาบล้มแล้วเนรนาดเลยค่ะ ลมแรง วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่ค่อยเป็นอันทำสวนแล้วค่ะ มัวแต่ชมกุหลาบ เดี๋ยวไปดูกุหลาบในกระถางอีกฝั่งหนึ่ง พวกนี้ตั้งไว้ทิศตะวันตกของบ้านนะคะ แดดจะมาแบบมาจากทางทิศใต้แล้วก็วนมา วนมาทางทิศใต้ แดดเขาจะเปลี่ยนทิศนะคะ สีเหลืองนี้คือคาซันดรา อันนี้ไม่รู้ชื่อค่ะ อันนี้ป้ายเขียนว่าจูบิลี่นะคะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า อันนี้คือใครเอ่ย นี้ไม่รู้ชื่อค่ะ ต้นโตมากค่ะ พวกนี้คือต้นโตๆก็เอามาตั้งพิงกำแพงไว้ ยังอยู่ในกระถางนี่คือน้องเหรียญนะคะ เหรียญรถ ถ้าเป็นหน้าฝนตรงนี้จะโดนแดด อันนี้ อันนี้น่าจะโดนแดดบ่ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น ตรงนี้จะเป็นทิศเหนือ จูเลียต้าค่ะ คนขายบอกว่าชื่อจูเลียต้า นี่คือไลออนฮาร์ท ไลออนฮาร์ทนะคะ ตอนช่วงหน้าฝนเขาจะออกเป็นสีส้มๆ ตอนนี้เป็นสีชมพู ดอกฤดูไหนเขาก็จะเป็นซ้อนๆเล็กๆแบบนี้แหละค่ะ คล้ายๆ อืม คล้ายๆโมนาลิซาเหมือนกันแต่คนละสี กลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ นี่คือคินด้าบลู กุหลาบต้นใหญ่ๆของน้อง นี่คืออะไรเอ่ย นี่ปอมปาดัวค่ะ ปอมปาดัวปลูกลงดินก็โอเคนะคะ อยู่ในกระถางก็โอเคเหมือนกัน นี่คือไพรมาวิสต้าค่ะ ไพรมาวิสต้านะคะ บางทีก็ออกเป็นช่อ ง่าย เป็นอีกต้นที่ง่าย นี่คือพิลูเอตค่ะ พอดีไม่อยู่บ้านหลายวันกลับมาพากันบานนะ พิลูเอตนี่ก็สีก็เปลี่ยนนะคะรอบนี้ เดิมจะเป็นสีชมพู ค่อนข้างเข้มอันนี้ออกเป็นสีครีมครีม อันนี้คือโฮล่าโฮละค่ะ ต้นใหญ่มากนะคะ ต้นนี้อยู่ในกระถาง อันนี้ไม่รู้ชื่อค่ะ ป้ายหาย นี่มาทาค่ะ หอมมากเลยค่ะ มาทานี่ก็ออกดอกมาเรื่อยๆนะคะ มีดอกติดต้นตลอด อันนี้คือนาฮิมา อันนี้คือซิพิอูดค่ะ ซิพิอูดนี่ดอกใหญ่ สีเหลืองครีมครีมนี่คือฟรอนเทียค่ะ อันนี้ค่ะป้ายเขา ฟรอนเทีย หอมมากเหมือนกันนะคะ ดอกใหญ่ด้วย หัวห้อยๆนี่คือเฮกเตอร์ นี่ค่ะเฮกเตอร์ ป้ายเขา ที่จริงต้นเขาใหญ่มากนะคะ นี้เราตัดลงมา กุหลาบไม่ค่อยได้อยู่บ้านค่ะ ก็เลย ใบไม่ค่อยงามเลยค่ะ ดูใบสภาพใบ เดี๋ยวเราจะพ่นน้ำส้มสายชูผสมน้ำยาล้างจานผสมกับน้ำยารีดผ้าเรียบนะคะ สีแดงอันนี้คือใครเอ่ย นี่ค่ะชื่อเขา อ่านไม่ถูกค่ะ Plant Plant จีเน็ตนะ <laughs> อ่านไม่ถูกนะคะ วันนี้พาชมคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ พอดีดูแล้วกุหลาบสวยมากเลยอยากทำคลิปแต่ว่าถ่ายออกมายากค่ะ จะถ่ายให้สวยยาก ก็เลยจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆขอบคุณที่แวะมาชมค่ะ สวัสดีค่ะ